จริง
Blir ni med oss
ตอนนี้ไม่มีคน เลยอ๋อเหรอ
fakta-intervju i den här lilla salongen. Visa runt.
อยู่ไหนอะพี่หนุ่ยโทรมาเห รอ
Visa runt, visa runt. Så här.
อยู่ไหนอะ
แกอยู่ไหน
Här är väldigt fina
ไปไหน
มานี่
Lampor.
ภาษาไทยเนี่ยม่อพูดภาษาไทย
เออก็เขาอยู่เนี่ยถึงถาม
Men
อันนี้
มากี่นาทีถึงเขาเปรี้ยวก็นั่งอยู่เนี่ย
เป็น สวย
อ๋อ
เออเปรี้ยวก็นั่งอยู่นั่งกินน้ำด้วยกันในเปรี้ยวด้วยอยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
Nej, och så visar du, och så visar du, och så visar du.
สวัสดี อ่ะ
Visa lampan, visa lampan.
เออเออเดี๋ยวพี่บิงก็เลิกแล้วเนี่ย
Och nej, det är jag först!
เอามามาล่ะ
Filip. Okej, nu är min tur. Och de här stolarna är riktigt.
เราก็ถึงโทรหาพี่หนุ่ย
Sitta på.
นี่ไง
Och den här stället ligger...
พี่หนุ่ยมาถึงกี่ โมงล่ะ
Vänta, ta en.
เดี๋ยวแกตอนไหน
Var ligger det här stället
ที่เยี่ย
ไม่ได้แกตอนไหน
någonstans? Men var ligger det här stället?
ตอนนี้กี่โมงล่ะ
ฮะ
Var ligger det här stället någonstans?
เดี๋ยว
ตอนไหนอ่ะ
Nej, vad heter det där?
2 ทุ่มหรือ3ทุ่ม
ใครอ่ะ
ไม่รู้
Strax vid vägen.
อ่า
Nej,
อ่า
vadå?
ไม่รู้
โอ้ยังไม่ 3ทุ่มเลยเหรอ
Ja, det är okej. Den här restaurangen
โอ้ก็อยู่ต่อพี่อยู่ต่อก็มาดิ
ligger vid någon väg. Jag vet inte vad, men det är nära
ไปเปรี้ยว พี่หนุ่ยก็บอกแกมาถึงที่ยี่
ställe som heter
ที่ไหนวะ
en teaterställe.
ครึ่งชั่วโมงอ่ะมาถึง
ก็มาดิก็จะกลับ
Ja.
ถามว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่า แกถามจะอยู่ต่อหรือ
Filip, det är din tur att berätta någonting om den
เปล่า
อยู่แตนก็ได้อยู่แตนก็ได้
här.
มาดิพี่หนุ่ยมาดิ
Roligt på.
Okej, Filip måste tyvärr gå och göra någonting annat.
มาดิ กลับบ้านพร้อม กัน
Så länge är det min tur att intervjua.
เออกลับบ้านก่อน
อ๋อ ก็กลับบ้านพร้อมกัน
Vi har sett hennes märke.
ไง
Vi har inte...
อ๋อ
กินเนี่ยสั่งก็สั่งกินเลยเนี่ย
โอเคไหมล่ะ
Dansa lite.
สั่งพี่เหรอเหรอสั่งใคร
ก็มาเด็กกลับบ้านพร้อมกันจะได้คุยด้วย
Filip, dansa lite.
เอออย่าลืมด้วยโอเคนะคุยกันเจอกัน
Nej, må dansa lite.
ไม่แต่เป็นดิเปลเรา ก็
Här, kolla vad jag har hittat.
แต่เราได้ข่าวว่าเจ้าของเนี่ยเค็ม
Jag har hittat vaselin som är bra
คนที่
ก็ไม่
för
ดีเลย
เข้มแต่เพื่อนแต่มันเข้มเข้ม
fingrarna.
แต่เรานานต้องตามกฎไงไม่ได้เข้มเข้มขอไปกฎก็กฎ
Som mina. Jag ska gå och klämma in mig lite.
จะบอกให้แต่
Det var mycket i det där.
ขอให้ มันเขาแบบสำหรับขอให้นายนะมันเยอะเกินไปไงเพื่อนมันเยอะมากเลย
När vi var i Thailand en gång så tog vi alltid sånt här på dagen, på morgonen, eftermiddagen,
มันมาก เกินไปสำหรับคนมากไงมันเข้าใจไหม ตอนแรกเขาจะให้นายเขียนมันนี่เองทั้งอาหาร
ja, förmiddagen.
ไทยทั้งซูชิมันมากสำหรับคนคนเดียว
Sådär olika saker.
แต่เราขอแค่3 เดือนไง
Det är bra att ta såna för torra
ไม่ไหวก็หนีอ่ะ
ไม่เราขอแค่3
fingrar.
เดือนไง
Okej, gå över till mig.
ต้องมี
เราขอแค่3 เดือนนะ
มันหนักเกินไปเขา
เราบอกตรงเราเขียนเมนูเองรายการอาหารเองแต่ว่าเราไม่บอกใครทุกคน แล้วไม่แค่นี้ไม่พอนะกุ๊กก็ไม่มีอีก
แต่
Inte så intressant.
แต่ถ้ามีกุ๊กอะถ้านายไม่มีกุ๊กอะนะตายกันคนต้องบอกเลยตายยังไม่เกลียดอะตายยังไม่เกลียดอะเพราะ
เขาไม่มี เอา ไอเอ็มไม่ได้เรื่องไปทำมันเละ
Vad kan vi ta?
ไปหลอกเขาเขาเสียเลย
เอ็มไหนวะ
Fortsättning följer, säger vi.
เด็กอะรุ่นน้องอะ
ไอเอ็มญาติพวกไอ้ เนี่ยไอ้
ออย
Fortsättning följer,
นั่น
อะ
hallå. Den är färdig nu.
ไปหลอกเขาเสียเลย
Fortsättning följer. Hallå?
เปิดโซ